ข้าวจี่ข้าวจี่เด้อ
มาดูน้องๆเด็กดีเด็กด
ข้าวีจี่ย้อนยุคข้าวจี่ย้อนยุค
ก็กี่ตรงนั้นดีกว่าไม่อยากบอกขาย ไงพ่อ ยูทูบเบอร์ยากไหม
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
บรรยากาศก็ไม่อยู่ทุกวันนะปุ้ย
เล่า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 
เอ้าก็เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยวันนี้ก็จากที่เมื่อวานก็ทำ
มือหนึ่ง 5 วันมันก็เปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้ว
ลาบ ปลาดุก วันนี้ก็มากี
อืม
เขาปั้นข้าวกี ภาษาอีสานเขาบอกว่าปั้นข้าวกี
ข้าวจี่มันข้าวจี่
กีย่างข้าวเหนียวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามา
จี
ราด มาราด เอามาหมกเอามาหกเอามาซาวใส่กับไอ้ไข่นี่ ซาวใส่ไข่
อันนี้ใช้ไม่ได้พูดใหม่เอามามกเอามาหกเอา
นั่นแหละ อันนี้ก็สร้างมาละว่าแต่มันลาดไป ในข้าวเหนียวอ่ะ ไปหาคำถูกต้องหลายมัน
อร่อย
สมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
อร่อย
ข้าวเหนียวจีมันก็ถูกต้อง ข้าวเหนียวอะไร แล้วจะเอามาอะไรมาย่างนะ อะไรนะ
มะขาม
มะขามย่างมะขามกิน
ขามยัง
<laughs> โอ้ย ย่างมะขาม ตะเกย <laughs> โอ้ย่างมะขามกินมีแต่เขา
ไหนดูที่เชฟย่างมะขามเป็นไงไหนดูสิ
เกิดเที่ยวกินเลยย่างมะขามกินกับเขาเอา แม่สมัยก่อนเขาก็กินข้าวเหนียว มาไม้ใส่ข้าวเหนียวยัดใส่
ปลาย
ยัดใส่ข้าวเหนียว
อร่อยจังวะเฮ้ย
มะขามสุก
อร่อย
ยัดใส่
อืม
เหนียว
อืม
ได้เลี้ยวแรงเลี้ยวง่ายเขาอยู่ สมัยก่อนนั่นน่ะ
ส่งว่าใดมั้ง
สมัยเนี่ย
จีไปกับเขาซะบ่โทรศัพท์
ได้จะทำให้
เป็นมะขาม
ขยับมา
เย็บติ
ชอบคนลูกจิ๋ว คนแก่ ไม่ร้อนไปเลย
ฮ้อนตัวละเธอ
ไม่คุกเลยอ่ะ
อืม
ไม่คุกไปเลยอ่ะ
ตั้งท่าที่ลูก
ไอ เอาเกลือใส่ไหม
แล้วก็ไปทอดต่อ
ไม่เอาเกลือเหรอ
ไม่ทาไปเลยไม่บอกไปเลยอ่ะ ไม่เกลือไปเลย
ไม่
ข้าวกี ข้าวกีท่าไข่ ก้อนหนึ่งก็ ในเวลาหนึ่งแล้วคนอีสาน ยำแดงผิงไฟ กีข้าวพร้อม
ยามแลงยามเช้าแหละ ยามแลงเขาบ่ค่อยปิ้งกันดอกเขาสิกินยาม
ปิ่งเฮ็ดอาหารแลงนะ อ้าวมานี่ เชฟดูวิธีสมัยก่อนเขาจะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาไปย่าง
เอาเลยไหนบัวไม่เห็นเลยเลย
เหลืองหมดเลย
แล้วก็จะไม่
อันนู้นไหมนี่
เล็กพูดไปเลย
กลับขึ้นมาเลย
มาค่ะมาไม่
แกบักมี เอา หัว
ฉันบอกไปทำคนอื่นกินก่อนเลย
มีบิกี้ นี่ ได้บักมี
ใหม่ไปแล้วแถบหนึ่งตัดแม่
เอานี่ ต้มนี่
โอ้พระคุณ
เหลียงอาราม
กว่า
ใกล้จะได้กินแล้ว เอากลับในบักมีแล้วนะเอาในบักมีใส่น้ำมันนะ ในบักมีนี่ก็ย่างกินแซ่บนะ
ไม่เสร็จเลย
นี่เอาย่างอย่างนั้นอีก2 เม็ดนี่ เอาเลยไป คีบเอามันเหนียวมือ
แตกปุเลย
นี่บอกไปยังไอ้นี่มกก็ได้บอก
เราต้องกัดกัน
โอ้โหนี่ มันย่างกินให้มันย่างเห็นได้ยัง
ก็กินเป็นหน่วยๆของมันแล้ว เขาต้องกัดมันกันมันแตก นี่ในนี่
เออข้าวจี่มัน
กัดให้มันเป็นอันนั้นกัน
ยัดไส้ด้วยไข่นะ
ร้านก็ยังมีส่วนร่วม
เอามาเอาจานมา โอ้โหเหลืองว่ะ
มา กรอบกรอบกรอบคือเขาว่าเป็น
เอานั่งกินวางก่อนที่
นี่
วางก่อน
ตกปลาเจอดี
เสร็จแล้ว
แซ่บบ่
เกลือ
แซ่บบ่ เค็มแล้ว
เอาเกลือมาห้อยมาเลยไว้จ้ำมา เกลือมาห้อย
พอแล้ว ถ้าเขาแล้วฉันแล้ว บ่เค็ม
เนี่ย นะ เหลือง
ทำไง
กิน หอมเลย
มันก็มีไงนะ
เอา
ได้หรอ
หอมเลย
เค็มแล้ว ครับ มาใต้คนอย่างหนึ่ง
อาหารง่ายๆวันนี้ ปั่นข้าวเหนียวแล้วก็เมื่อกี้เนี่ย เหลือง หอม สำหรับมื้อเย็นมื้อนี้นะครับ
พอแล้ว
คุณแม่เจ้า